ทำไมกินอะไรก็อาหารเป็นพิษท้องเสียบ่อย
ก็มีคนไข้นะคะมาหาหมอนะด้วยอาการถ่ายเหลวมาก
คิดว่าตัวเองเป็นลำไส้อักเสบหรือว่าอาหารเป็นพิษบ่อยมาก
ในบางคนที่ท้องเสียเป็นพักๆนะ
บางทีเป็นแค่ตอนเช้านะพอบ่ายก็หายไปกินปุ๊บถ่ายปั๊บชอบปวดท้องด้านล่าง รู้สึกว่ากินอาหารสะอาดแล้วนะ แต่ทำไมยังท้องเสียบ่อยๆ วันนี้ไม่เป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นอีกบางทีก็แสบๆพวกนี้คืออาการของโรคลำไส้แปรปรวนค่ะ
สิ่งที่หมอจะถามก่อนเลยก็คืออาหารที่กินนั่นเองนะคะ เพราะว่าอาหารเป็นส่วนสำคัญ โดยเฉพาะกรณีที่เรากินอาหารที่มันสามารถดึงน้ำเข้ามาในลำไส้ได้เยอะนะคะ
แนะนำให้ลดอาหาร FODMAP สูงตัวอย่างได้แก่
อย่างเช่นการกินน้ำตาล
อาหารรสจัดที่ดึงน้ำมาในลำไส้ได้เยอะ
นมวัวแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมวัวอย่างเช่นชีสนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยร่างกายเราไม่สามารถย่อยได้นะ มันก็จะดึงน้ำเข้ามาในอุจจาระเยอะ เลยทำให้มีอาการถ่ายเหลวนั่นเองนะคะ อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ หมอซักได้แบบนี้นะคะ หมอก็จะแนะนำให้ปรับที่อาหารก่อนนะว่าดีขึ้นนะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เปลี่ยนแปลงอาหารเท่านั้นเอง ง่ายมากๆนะคะ แต่ถ้ามีไข้หนาวสั่นถ่ายตลอดเวลาเลยตื่นมาถ่ายตอนกลางคืน อันนี้ถือว่าผิดปกติแล้วนะคะ อาจจะต้องรีบมาพบแพทย์นั่นเองค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด follow แพทย์หญิงเนด้วยนะคะ